เอ้ยมีต้มปลานะพี่น้องเอาถอดถอดก่อนบ้านลูกเออเอามาใหม่เออ
แข็งแรง
เออสุดยอดจ้ะสุดยอดแล้วแข็งแรงมาก
ได้ห้ามพูดห้ามพูด
แต่ ไม่ใช่นะเขามาซื้อของที่ร้านอยู่นะคะ
ฮะ
เขามาซื้อของที่ร้านอยู่
รู้
อืมเขาถามหาเธออยู่
พูดว่า
มิวมิวอยู่ไหมระดับผอเขารู้แล้ว
ไม่ชอบ
เธอหืม
อะไรอะชื่ออะไรอะ
ชื่อมิวมิว